การอยู่เหนือโลก อยู่เหนือธรรมด้วยนะ อยู่เหนือให้หมดเลย เคยได้ยินไหมอยู่เหนือโลกเหนือธรรม ก็โลกนั่นแหละคือธรรม อยู่เหนือธรรมด้วย การอยู่เหนือหมายความว่าการที่พวกเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับสิ่งเหล่านั้นเลย อุปมาเหมือนกับว่า เสียงเนี้ย เสียงนี้มีไว้ใช้อยู่ในโลกมนุษย์ ถ้าพระอาจารย์บอกว่าโลกมนุษย์มันเหมือนก้อนก้อนหนึ่งเนี้ย แล้วพวกเราลองออกมาจากโลกมนุษย์สิ แล้วเราจะเห็นว่าไอ้โลกมนุษย์เนี่ย ไอ้โลกสามแดนโลกธาตุจะเป็นสุคติทุคติหรือพรหมโลกหรือแม้แต่รูปธาตุที่เป็นโลกมนุษย์เนี่ย พวกเราว่าร่างกายเนี่ยมีไว้ใช้อยู่ในโลกสมมุตินี้ถูกไหม อยู่ในโลกใช่ไหม ร่างกายเนี่ย เมื่อจิตดวงนี้โง่เขลาอยากมาอาศัยเที่ยวเล่นอยู่ในโลก สิ่งที่ได้คือเอาร่างกายไปใช้นะ เพราะในโลกนี้มันต้องเอาร่างกายไปใช้ด้วย พวกเราก็เลยมาอาศัยร่างกาย แล้วก็ถือครองว่าฉันอยู่ในร่างกายนี้ และนี่คือร่างกายฉัน แล้วก็อาศัยอยู่ในกะลา เรียกว่าโลก <laughs> พวกเราอาศัยอยู่ในโลก พวกเราเห็นภาพไหม ว่ามีโลกอยู่ก้อนหนึ่งกลมๆใหญ่ๆ สามแดนโลกธาตุอาศัยอยู่ในมิติเหล่านี้ทั้งหมดเลย ทั้งรูปและนามอาศัยอยู่ในมิติแห่งโลก ผู้ที่จะมาเที่ยวอยู่ในมิติเหล่านี้จะต้องเอาร่างกายไปอาศัย เราก็เลยมาอาศัยในร่างกาย ซึ่งอาศัยอยู่ในกะลานี้เรียกว่าโลกนี้ แล้วถ้าเป็นจิตที่ยังไม่เข้าไปอาศัยเลยล่ะ อยู่เหนือโลกไหม จิตที่ยังบริสุทธิ์อยู่ และบริบูรณ์ด้วยองค์ปัญญา ที่ไม่มีวันเข้าไปอาศัยอยู่ในโลกนั้น จิตแบบนี้จะไม่เกี่ยวอะไรกับโลกเลย อยู่เหนือโลก จิตแบบนี้ไม่มีรูปร่าง รูปร่างมีไว้ใช้อยู่ในโลกถูกไหม ตรงนี้เข้าใจไหม มนุษย์ <laughs> ฮะ สัตตานังทั้งหลายเข้าใจไหมเนี่ย จิตอวิชชาทั้งหลายเข้าใจไหม ยังพูดแบบนี้ ร่างกายนี้มีไว้ใช้อยู่ในโลก ใช่ไหม ถูกไหม แต่ถ้าอยู่เหนือโลกมันไม่ต้องใช้ร่างกาย พวกเราอย่าสำคัญว่าเรามีร่างกายสิ เราไม่ใช่มนุษย์ พระอาจารย์พูดบ่อยมาก เมื่อเราเข้าใจว่าเราไม่ใช่มนุษย์ร่างกายจะไร้ค่าทันที มันที่จะเข้าใจแบบนี้บ่อยๆจิตมันจะวางความเป็นมนุษย์ออกไปของมันเอง มันจะค่อยๆวางเอง อันนี้พูดแบบเล่นๆนะแบบยังไม่ใช่ตัวธรรมแท้ ร่างกายนี้มีไว้ใช้อยู่ในโลกมนุษย์ถูกไหม อยู่ในกะลากะลานี้ เพราะงั้นนี่ ถ้าพวกเรายังคงอยากเป็นมนุษย์เราก็คือสัตว์โลกเรียกว่าสัตตานังที่ยังอาศัยอยู่ในกะลานี้หรือโลกนี้ ยังไม่ได้ออกจากโลกเลย ในโลกนี้อาศัยอะไรอีก อาศัยเสียงไว้สื่อสารใช่ไหม พวกเราอาศัยเสียงไว้สื่อสารกันตลอดเลยอยู่ในโลกอยู่ในกะลา พวกเรา เสียงนี้มีไว้ใช้อยู่ในโลก แต่ ในธรรมธาตุที่พ้นจากโลกเหนือโลก ธรรมธาตุแห่งจิต มันไม่ต้องอาศัยเสียงเลยอะ ไม่ต้องใช้เสียงแล้วก็ไม่ต้องมีรูปร่างด้วย พวกเราว่าเลิศไหม มีแต่ในโลกนี่แหละเขาอาศัยร่างกายด้วย อาศัยเสียงไว้สื่อสารกันถูกไหมร่างกายก็ไว้ใช้อยู่ในโลก เพื่ออะไรเพื่อเอาอาหารมาให้ร่างกายกินร่างกายจะได้แตกสลาย เกิดมาเพื่อกินแล้วก็แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็แตกสลายนั่นเองร่างกาย ในโลกนี้มันต้องอาศัยเสียงไว้สื่อสารด้วย แล้วพวกเราก็ชอบอาศัยเสียงไว้สื่อสารคิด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 เล่นกับความคิดจนเป็นโรคประสาททุกวัน ถูกไหม พอพวกเราได้เสียงมาพวกเราก็เล่นกับเสียงตลอดเวลาเลยเสียงที่มันพูดอยู่ในใจ พวกเราว่า โลกแห่งกะลาเนี่ย น่าสงสารไหม เรียกว่าโลกสมมุติก็ได้เรียกว่าสามแดนโลกธาตุก็ได้เรียกว่าโลก โลกแห่งสัตตานังก็ได้ นะ พวกเราว่าเรามาเป็นสัตตานังไหม มีใครอยากเป็นสัตตานังบ้าง จิตทั้งหลายมีใคร รับสมัครรับอาสาขอเป็นสัตตานัง อยากมีร่างกายอยู่ในโลกอยากมีเสียงไว้ใช้อยู่ในโลก อยากเป็นสัตตานังไหม แล้ว มีใครอีกที่อยากเป็น สัตตานังประเภทที่แบบ พวกเราอาศัยมโนภาพอยู่ในโลก สัตตานังทั้งหลายอาศัยมโนภาพด้วยนะอยู่ในโลกไว้สื่อสาร อาศัยร่างกายไม่พออาศัยเสียง ที่คิดอยู่ในใจอาศัยมโนภาพที่นึกเป็นภาพอยู่ในใจด้วย สัตตานังเขาอาศัยสิ่งเหล่านี้อยู่ในโลก พวกเราอยากเป็นสัตตานังไหม นี่คือคำถามง่ายๆในโลกแห่งกะลาหรือโลกแห่งสัตตานังนี้ ไม่ได้อาศัยแค่นั้น อาศัยอารมณ์ด้วย มีอารมณ์สุขพวกเรา รู้จักอารมณ์สุขไหม สัตตานังก็ชอบมาก อาศัยอารมณ์ทุกข์สัตตานังก็ชอบมากเลย จิตดวงใดที่อาศัยอยู่ในโลกย่อมได้อารมณ์ไปเป็นของแถม เล่นอยู่กับอารมณ์สุขบ้างทุกข์บ้างยึดอารมณ์สุขบ้างทุกข์บ้างมีอยู่แค่นี้ แล้วก็ยึดอารมณ์สงบ ตอนนี้เยอะยึดเยอะมากแล้วก็ยึดอารมณ์วุ่นวายแม้แต่อารมณ์เฉยๆก็ยึด นี่คือสัตตานัง อาศัยอารมณ์ไว้ใช้อยู่ในโลก พวกเราว่าน่าสงสารไหมผู้อยู่ในโลก แล้วผู้ที่อยู่เหนือโลกนี่เขาไม่ได้อาศัยนะ ธรรมธาตุหรือจิต ที่รู้แจ้งแล้วเขาไม่โง่มาอาศัยอยู่ในโลกหรอก นั่นแหละเรียกว่าเหนือโลก ในความบริสุทธิ์แห่งธรรมธาตุนี้ไม่มีภาพไม่มีเสียงไม่มีอารมณ์ใดๆเลย เรียกว่าไม่เคลื่อนเลย ทีนี้กลับมา โลกแห่งสัตตานังเหมือนเดิม อาศัยอะไรอีก อาศัยความทรงจำความทรงจำมีไว้ใช้อยู่ในโลกแห่งสัตตานังเท่านั้น พวกเราอาศัยอยู่ไหม อาศัยสัตตานังอาศัยความทรงจำอยู่ตลอดเลยถูกไหม อาศัยอารมณ์อยู่ตลอดด้วยถูกไหม นี่แหละโลกแห่งสัตตานังเขาอาศัยสิ่งเหล่านี้ไว้ใช้สื่อสาร ใน ธรรมธาตุอันเป็นวิมุตติอยู่เหนือโลกนั้น มันไม่อาศัยสิ่งเหล่านี้เลยมันไม่อาศัยความจำเข้าใจไหม ไม่รู้จะจำไปทำไมอ่ะ มันไม่มีเสียงไม่มีภาพไม่มีอารมณ์ไม่มีความจำพวกเราว่าบริสุทธิ์ไหมตรงนั้นนะ ตรงนั้นก็คือจิตนั่นแหละ ทีนี้ในโลกแห่งสัตตานัง อาศัยอะไรอีกอาศัยอาการรับรู้ พวกเราได้ยินเสียงเนี่ยอาศัยการรับรู้ รู้ถึงเสียงรู้ถึงกลิ่นรู้ถึงรสรู้ถึงภาพรู้ถึงสัมผัส สัตตานังทั้งหลายอาศัยสิ่งเหล่านี้เพื่ออาศัยอยู่ในโลก โลกแห่งวัฏฏะ โลกแห่งรูปและนาม โลกอันเป็นสามแดนโลกธาตุ โลกแห่งสัตตานังเขาอาศัยกัน พวกเราอยากมาอยู่ในโลกที่สัตตานังเขาอาศัยไหม และพวกเรายังคงสำคัญว่าเราเป็นมนุษย์อยู่ไหม โลกแห่งสัตตานังมักจะสำคัญว่าตัวเองเป็นไอ้ก้อนนั้น เรียกตัวเองว่ามนุษย์บ้าง เรียกตัวเองว่าสัตว์บ้าง นี่คือจิตที่มาหลงอาศัยรูปเพื่อใช้อยู่ในโลก อาศัยนามเพื่อใช้อยู่ในโลก นี่คือโลกแห่งสัตตานังเขาอาศัยกัน แต่จิต คือธรรมธาตุที่อยู่เหนือจากโลก ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับรูปและนาม เพราะงั้นจึงพ้นจากโลก ธรรมธาตุนี้คือธาตุต้นกำเนิด เสียงนี้เป็นสิ่งที่ออกมาจากธาตุต้นกำเนิด ใครเห็นว่าเสียงนี้มันออกมาจากธาตุต้นกำเนิด แล้วทวนเข้าไปข้างในว่าอ๋อไอเสียงนี้มันไม่ใช่เราเพราะมันพวยพุ่งออกมาแล้วก็สลาย นั้นไอสิ่งที่สร้างไอเสียงนี้ขึ้นมาต่างหากล่ะคือเราทวนเข้าไปสังเกตอยู่ข้างใน เราจะเห็นว่าเสียงนี้มันกระเพื่อมออกมาจากความว่างๆอันเป็นเนื้อธาตุต้นกำเนิด มโนภาพก็กระเพื่อมออกมาจากความว่างๆอารมณ์ก็กระเพื่อมออกมาจากความว่างๆ ความทรงจำก็กระเพื่อมออกมาจากความว่างๆแม้แต่ที่รู้นี้ ก็รู้อยู่ตรงที่ว่างๆนั่นแหละ ถ้าพวกเราเพียงแต่เห็นว่า อาการที่พวยพุ่งออกมานี้ที่มีไว้ใช้อยู่ในโลกแห่งสัตตานังนี้ เป็นแต่เพียงอาการที่พวยพุ่งออกมาแล้วก็สลาย ไร้ค่าเมื่อไหร่ ธรรมธาตุอันบริสุทธิ์ ก็แสดงตัวโพร่งขึ้นมาทันที เราจะรู้ว่าเราคือเนื้อความว่างเปล่าอันบริสุทธิ์เป็นเนื้อธาตุต้นกำเนิด เราจะรู้ว่า จิตที่อยู่เหนือโลกเป็นแบบนี้นี่เอง เป็นธรรมธาตุที่อยู่เหนือโลก เหนือการปรุงแต่ง เพราะการปรุงแต่งมันมีไว้ใช้อยู่ในโลกแห่งสัตตานัง พวกเรา มาสมัครเป็นสัตตานังกันอยู่ในโลกเหรอ ฮะ มาสมัครเป็นสัตตานังเพื่ออาศัยอยู่ในโลกนี่นะ <laughs> แล้วก็ทุกข์ร้องห่มร้องไห้เบียดเบียนกินฆ่าทำลายกันและกันเนี่ยนะ อาศัยเสียงเพื่อใช้อยู่ในโลกนะอาศัยมโนภาพอารมณ์ความจำอาการรู้ไว้ใช้อยู่ในโลกแห่งสัตตานังเนี่ยนะ โอ้ยเราไม่เอาด้วยหรอก <laughs> ตอนนี้ไม่ได้อาศัยเสียงเลย ตอนนี้ไม่ได้อาศัยรูปไม่ได้อาศัยนามเลยแม้แต่เสี้ยวธุลี ตอนนี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย มีแต่ความบริสุทธิ์ ใครเป็นแบบนี้บริบูรณ์อยู่แบบนี้ตลอดเวลาด้วยองค์ความรู้ที่รู้แจ้งอยู่ภายใน ด้วยการตื่นรู้ ด้วยการเห็นอาการเหล่านี้ด้วยการฟังธรรมวิชารู้แจ้งจิตนี้ และรู้แจ้งอยู่อย่างนี้ว่าไม่ใช่เรา อาการเหล่านี้ไร้ค่า เป็นแบบนี้เข้าใจแบบนี้แจ้งแบบนี้ นี่แหละ ผู้ที่อยู่เหนือโลก นี่คือการแสดงธรรมเป็นฤทธิ์ พูดให้จิตได้เกิดความรู้ความเข้าใจ ไม่ได้พูดมาเพื่อหวังให้ยึดหรือถือครอง แต่ชี้ ให้เห็นตาม พวกเราว่าอาการที่พวยพุ่งมาจากจิตเนี่ยจะเป็นเสียงเป็นภาพเป็นอารมณ์ความจำอาการรู้ลองดูสิ เราจะเห็นว่าอาการเหล่านี้เป็นอาการปรุงแต่งเป็นเพียงอาการ เป็นของไร้ค่า เป็นของที่ เขาปรากฏเองแล้วเขาก็สลายเอง เขาไร้เจ้าของเขาแสดงความจริงแบบนี้ตลอด แต่เหตุใดไม่เห็น ธรรมะก็มีอยู่แล้วที่จิต แต่ทำไมไม่เห็นธรรมะ อนัตตาธรรมปรากฏอยู่ตอนนี้ตลอดแต่ทำไมไม่เห็นอนัตตาธรรม ก็นี่ไงธรรมในธรรมก็นี่ไง มหาสติปัฏฐานสูตร ธรรมะจึงเป็นเรื่องง่าย ไม่ใช่เรื่องยากเลย เพียงแค่พวกเราน้อมฟังบ่อยๆฟังบ่อยๆฟังแล้วฟังเล่า เข้าใจนะ อ่ะก็ สมควรแก่เวลาขอยุติไว้เพียงแค่นี้ สาธุสาธุสาธุ